สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับพบกับผมแอดมินเม้งจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเช่นเคยนะครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับช่วงเช้ามีข่าวดีมาฝากกันนะครับแฟนๆหงแดงลิเวอร์พูลก็ไม่ต้องไปรอหรือไม่ต้องไปลุ้นแล้วนะครับ Here we go ปิดดีลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคอนเฟิร์มจากฟาบริซิโอ โรมาโน ปิดดีล อาร์เน่ สล็อตนะครับเป็นกุนซือคนใหม่ของหงแดง เดี๋ยวเรามาฟังสรุปข่าวลิเวอร์พูลในคลิปคลิปนี้คลิปเดียวนะครับส่วนในค่ำคืนนี้นะฮะแฟนบอลลิเวอร์พูลห้ามพลาดนะครับ หงแดงของเรามีคิวบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับซึ่ง ในทฤษฎียังมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างยากแต่ยังไงครับเรามาร่วมส่งบอสด้วยกันนะครับเชียร์ให้เต็มที่นะฮะ ตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกานะครับไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับที่กรุงลอนดอน เวลาเราไปรับชมสรุปข่าวลิเวอร์พูลฟังกันยาวๆกับแอดมินเม้งจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกันเลยนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับ Here we go confirm ตกลงเรียบร้อยแล้วฟาบริซิโอ โรมาโนคอนเฟิร์มนะครับอาร์เน่ สล็อตเป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูล Here we go นะฮะฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มแล้วอาร์เน่ สล็อตจะเข้ามานั่งเก้าอี้กุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้หลังล่าสุดตกลงกันเรียบร้อยแล้วในทุกๆเรื่อง ลิเวอร์พูลนะครับสโมสรที่แย่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกนะฮะบรรลุข้อตกลงกับเฟเยนูร์ดในการขอดึงตัวอาร์เน่ สล็อตโค้ชชาวฮอลแลนด์มาเป็นผู้จัดการทีมแทนที่ของเจอร์เก้นคล็อปหลังจบฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตามการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือได้เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมานะครับ โรมาโนคอนเฟิร์มเรื่องดังกล่าวผ่าน X หรือว่า Twitter นะฮะพร้อมวลีเด็ด Here we go ว่าอาร์เน่ สล็อตนะครับจะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของหงแดงหลังจากที่สองสโมสรตกลงเรื่องค่าชดเชยกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งน่าจะอยู่ที่ราวๆ สิบสามถึงสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ ห้าร้อยยี่สิบถึงหกร้อย ล้านบาทนอกจากนี้แล้วครับโรมาโนยังเสริมว่ากุนซือหัวใสในวัย สี่สิบห้า ปีได้ตกลงรายละเอียดของสัญญากับหงแดงเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะครับ บทสรุปปิดดีลนะครับอาร์เน่ สล็อตเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเซ็นสัญญากันกี่ปีนะฮะเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับด่วนหัวหน้าพรีเมียร์ลีกยันเองหนึ่งร้อยสิบห้าข้อของแมนซิตี้กำลังจะถูกตัดสินในอนาคตอันใกล้นี้ ถือว่าเป็นรายงานอัปเดตข่าวใหญ่ประจำวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับข่าวที่ว่าสโมสรแมนซิตี้นั้นกำลังจะถูกทางพรีเมียร์ลีกตัดสินคดีความผิด ฐานทำผิดกฎ Financial Fair Play จำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คดี ที่ถูกแจ้งข้อหาในเร็วๆนี้ หลังจากที่ณตอนนี้นะฮะทางด้านของพรีเมียร์ลีกนั้น กำลังถูกกดดันอย่างหนักว่าไม่กล้าที่จะตัดสินบทลงโทษกับทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่กลับเลือกตัดสินความผิดกับทีมเล็กๆอย่างเอเวอร์ตันและนอตติงแฮมฟอเรสต์มากกว่าฉะนั้นก็ทำให้ตอนนี้ทางพรีเมียร์ลีกนั้นจำเป็นจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อลดกระแสความกดดันในเวลานี้ โดยสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นนะครับได้ถูกทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งข้อหาเป็นจำนวนมากถึง หนึ่งร้อยสิบห้า คดีเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม โดยทางพรีเมียร์ลีกนั้นแจ้งว่าทั้ง หนึ่งร้อยสิบห้า คดีที่เกิดขึ้นนั้นอยู่ในช่วงปี สองพันเก้า ไปจนถึงปี สองพันสิบแปด แต่ความผิดที่เกิดขึ้นระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึงปัจจุบันนั้นยังไม่ได้ถูกทางพรีเมียร์ลีกแจ้งข้อหาแต่อย่างใดฉะนั้นก็ทำให้ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนั้นแมนซิตี้ก็สามารถคว้าแชมป์ในระดับเมเจอร์ได้ทั้งสิ้น เจ็ด รายการ รวมไปถึงการที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีก สาม สมัย และมีรายงานมาว่าถ้าหากพวกเขาแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงแล้วแล้วก็ พวกเขาก็จะได้รับการพิจารณาถูกลงโทษหนักเลยนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีเอเวอร์ตันและนอตติงแฮมฟอเรสต์ถูกตัดสินหักคะแนนเป็นคดีตัวอย่างไปแล้ว ดังนั้นมีโอกาสที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะอาจจะถูกขับไล่ออกจากพรีเมียร์ลีกและให้ลงไปเล่นในลีกระดับต่ำชั้นสุดเลยนะฮะ ถ้าหากมีความผิดจริงถึง หนึ่งร้อยสิบห้า คดี โดยรายงานนี้มาจากทางด้านของริชาร์ด มาสเตอร์ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของพรีเมียร์ลีกก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ในงานแถลงข่าวก่อนยูโรเปียนลีกในกรุงลอนดอนนะฮะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยตัวของเขานั้นระบุนะครับว่าการพิจารณาตัดสิน หนึ่งร้อยสิบห้า คดีและบทลงโทษกับแมนซิตี้นั้นกำลังจะถูกพิจารณาในอนาคตอันใกล้นี้ แต่อย่างไรก็ตามทางด้านของริชาร์ด มาสเตอร์ก็ได้ตอบปฏิเสธผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับวันที่แน่นอนในการตัดสินบทลงโทษในคดีนี้ ฉะนั้นก็ทำให้สื่อจำนวนมากต่างมองว่านี่อาจจะเป็นเพียงแค่การพูดเพื่อลดกระแสความกดดันของทางด้านพรีเมียร์ลีกเท่านั้น เพราะกำลังถูกโจมตีอย่างหนัก และก็เชื่อได้ว่า หนึ่งร้อยสิบห้า คดีของแมนซิตี้นั้นจะไม่ถูกนำมาตัดสินในเร็วๆนี้ ตามที่หัวหน้าพรีเมียร์ลีกรายนี้เพิ่งจะออกมาให้สัมภาษณ์อย่างแน่นอนนะครับ ผมขอยืนยันตรงนี้เลยว่าทางพรีเมียร์ลีกนั้นไม่ได้นิ่งนอนใจเกี่ยวกับการตัดสิน หนึ่งร้อยสิบห้า คดีของแมนซิตี้ เรารู้ดีว่าจำเป็นจะต้องเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างในคดีนี้อย่างโปร่งใสและตรงไปตรงมา และผมก็อยากจะให้ทุกคนสบายใจว่าคดีทั้งหมดนี้กำลังจะถูกตัดสินในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอนว่าคดีของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นมีความซับซ้อนมากกว่าคดีของนอตติงแฮมฟอเรสต์และคดีของเอเวอร์ตันเป็นอย่างมาก ดังนั้นทางพรีเมียร์ลีกจึงมีความจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบคดีนี้ทั้งหมดอย่างรอบคอบ และอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะในการนำทุกคดีที่เกิดขึ้นส่งฟ้องศาล และผมขอยืนยันตรงนี้เลยว่าคดีของแมนซิตี้จะไม่ล่าช้าอย่างแน่นอนนะครับ อุ้ยสิตัดสินกับฟาวเนี่ยมันนานแล้วครับพ่อแม่พี่น้องไปตัดสินได้ทีมหน่อยๆเนาะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเตรียมยื่นข้อเสนอล่วงหน้าให้กับเจอร์เก้นคล็อปนะฮะพิจารณาพร้อมที่จะรอจนกว่าตัวของเขานั้นพร้อมที่จะกลับมาทำงานเป็นโค้ชอีกครั้ง เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลที่ณตอนนี้หลังจบฤดูกาลนี้แล้วตัวของบอสใหญ่ชาวเยอรมันนั้นกำลังจะหันหลังให้กับลิเวอร์พูลและเดินออกจากสโมสรแห่งนี้หลังจากที่กุนซือชาวเยอรมันรายนี้อยู่ทำงานในถิ่นแอนฟิลด์มาอย่างยาวนานถึงเก้าปีเต็มนะครับและเป็นผู้ที่พาลิเวอร์พูลกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งและคว้าแชมป์รายการต่างๆเข้าสู่สโมสร ครบทุกถ้วยแชมป์โดยขาดเพียงแค่ยูฟ่ายูโรปาลีกเพียงแค่ถ้วยใบเดียวเท่านั้นนะฮะโดยล่าสุดนะครับทางด้านของ The Independent นะครับก็ได้ออกมาตีข่าวล่าสุดว่าดูว่าณตอนนี้ทางด้านของสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะ กำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอตำแหน่งผู้จัดการทีมสีเหลืองให้กับเจอร์เก้นคล็อปพิจารณาในเร็วๆนี้โดยทางดอร์ทมุนด์นั้นพร้อมที่จะรอให้เจอร์เก้นคล็อปกลับมามีแรงทำงานอีกครั้งโดยพวกเขาแค่ต้องการลายเซ็นล่วงหน้าจากเจอร์เก้นคล็อปว่าพร้อมที่จะ return กลับคืนสู่ทีมอีกครั้งแม้ว่าจะต้องเฝ้ารอเจอร์เก้นคล็อปมานานกว่าหนึ่งปีเต็มก็ตามนะครับ แน่นอนว่าทางด้านของสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นก็ประทับใจในการทำงานของเจอร์เก้นคล็อปในช่วงระยะเวลาเจ็ดปีนับตั้งแต่ปี สองพันแปด จนถึงปี สองพันสิบห้า โดยเจอร์เก้นคล็อปนั้นพาทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันสองสมัยและแชมป์เดฟเอโพคาวอีกหนึ่งสมัยแถมยังพาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกด้วยและด้วยเหตุผลนี้เองนะฮะก็ทำให้แฟนบอลทีมเสือเหลืองจำนวนมากต่างก็กำลังเฝ้ารอว่าทีมรักของพวกเขานั้นจะทำการยื่นข้อเสนอและคว้าตัวผู้จัดการทีมระดับโลกรายนี้กลับคืนสู่ต้นสังกัดเก่าของตัวเขาอีกครั้งได้หรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ไปแล้วครั้งหนึ่งโดยเขายืนยันนะครับว่าโปรเจกต์ต่อไปของเขาเมื่อกลับมาที่เยอรมนี จะเป็นโปรเจกต์ที่ไม่ใช่ฟุตบอลผมต้องการที่จะเข้าชมเกมการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ และเชียร์ทีมชาติเยอรมันในฐานะแฟนบอล ปัจจุบันครอบครัวของเจอร์เก้นคล็อป นั้นมีบ้านอยู่สองหลังนะครับโดยหลังแรกอยู่ที่เมืองวิสบาเดนใกล้เมืองแฟรงก์เฟิร์ตและอีกหลังก็อยู่ที่มายอร์กาที่ประเทศสเปนซึ่งเป็นสถานที่ที่พักผ่อนที่ตัวของเจอร์เก้นคล็อปนั้นชื่นชอบ และข่าวที่ว่าทางสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอล่วงหน้าให้กับทางเจอร์เก้นคล็อปพิจารณานั้นน่าจะเกิดขึ้นในช่วงที่เจอร์เก้นคล็อปเก็บข้าวของออกจากลิเวอร์พูลไปก่อนมากกว่าแต่ก็เชื่อได้ว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นนะครับคงจะไม่พิจารณาข้อเสนอต่างๆณตอนนี้อย่างแน่นอนและน่าจะต้องรอจนกว่าตัวของคนนั้นพักผ่อนเสร็จสิ้นเสียก่อน ถึงจะกลับมาคิดเรื่องการกลับมาทำงานอีกครั้งดังนั้นเจอร์เก้นคล็อปน่าจะยังไม่มีความคิดถึงเรื่องการคุมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกครั้งในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนนะครับ เรียกได้ว่าใจหายเหมือนกันนะฮะโอ้สำหรับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ไม่มีเจอร์เก้นคล็อปนี่มันก็แปลกๆเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสนับสนุนเจอร์เก้นคล็อปเชียร์สล็อตนะครับคุมทีมลิเวอร์พูล กุนซือหงแดงเปิดเผยว่าตนจะมีความสุขหากสโมสรตัดสินใจเลือกอาร์เน่สล็อตมานั่งเก้าอี้กุนซือคนใหม่ เจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือของหงแดงลิเวอร์พูลแสดงการสนับสนุนถึงอาร์เน่สล็อตว่าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลที่จะมาสานงานต่อจากเขาในถิ่นแอนฟิลด์ การเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลกับเฟเยนูร์ดครับกำลังเป็นไปได้ด้วยดีและล่าสุด มีการตกลงกันได้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแน่นอนนะครับ ทางนั้นอาร์เน่สล็อตจะมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของหงแดงซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็เห็นด้วยหากบอร์ดบริหารของหงแดงตัดสินใจเลือกอาร์เน่สล็อตมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แทนที่ของเขา ผมไม่ได้มีส่วนร่วมในการหากระบวนการนี้นะแต่ผมก็ชอบมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าจะเป็นเขาสล็อต เขาเป็นคนนั้นแหละและต้องการรับงานนี้ผมชอบวิธีทำทีมและ ชอบวิธีการเล่นของเขาทุกสิ่งที่ผมได้ยินเกี่ยวกับตัวเขาในฐานะคนคนหนึ่งเขาเป็นคนดีบางคนที่ผมรู้จักรู้จักกับเขาเขาก็บอกว่าสล็อตเป็นคนดีทุกสิ่งที่ผมได้ยินเกี่ยวกับเขาในฐานะคนคนหนึ่งเขาเป็นคนดีบางคนที่ผมรู้จักรู้จักกับเขาเขาก็บอกว่าสล็อตเป็นคนดีผมชอบสิ่งนี้มากเป็นโค้ชที่ดีและเป็นคนดี มองไปข้างหน้ากับสโมสร ถ้าเขาคือคำตอบถ้าเขาจะเป็นผู้ชายคนนั้นผมยิ่งกว่ามีความสุขเจอร์เก้นคล็อปกล่าวนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะว่าที่กุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลเคยเกือบฟาดปากกับมูรินโญ่มาแล้วในอดีตนะฮะ อาร์เน่สล็อตนะครับว่าที่กุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลยอดทีมแห่งแดนผู้ดีสวนบทนักสู้ใจใหญ่เกือบฟาดปากกับโชเซ่มูรินโญ่กุนซือคนดังมาแล้วในอดีตที่ผ่านมา ใครหาว่าผมเรียบร้อยไม่มีหือไม่มีอืออาร์เน่สล็อตนะครับว่าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษสวมบทนักสู้ใจใหญ่เกือบฟาดปากกับโชเซ่มูรินโญ่กุนซือคนดังชาวโปรตุเกสมาแล้วนะครับในอดีตที่ผ่านมาเล่นเอาหลายคนถึงกับตะลึงเพราะมันฉีกลุคที่มีบุคลิกภาพค่อนข้างเรียบร้อย เหตุการณ์ดังกล่าวมันเกิดขึ้นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม รอบแปดทีมสุดท้าย ในนัดที่สองที่ซานติโกโอลิมปิโกบ้านของหมาป่าแห่งกรุงโรมโรมาหลังจากที่โรมาเอาชนะไปได้ สี่หนึ่ง พร้อมกับผ่านเข้าสู่รอบ รองชนะเลิศ ซึ่งต้นเรื่องมาจากกันที่อาร์เน่สล็อตไปเปิดศึกก่อนว่าตัวของเขาชอบดูนาโปลีและแมนเชสเตอร์มากกว่าดูโรมาที่ชอบเล่นเกมรับและเน้นผลการแข่งขันมากจนเกินไปจนน่าเบื่อ ซึ่งในทันทีที่จบเกมโชเซ่มูรินโญ่ก็ได้จังหวะเอาคืน วิ่งเดินไปที่อุโมงค์ทางเข้าของนักเตะเพื่อตามไปดักกราดใส่อาร์เน่สล็อตจนทั้งคู่เกิดมีปากเสียงกันอย่างดุเดือดก่อนที่หลังจากนั้นคนที่อยู่โดยรอบข้างต้องวิ่งเข้ามาห้ามปรามกันจ้าละวัดนะครับก่อนที่เหตุการณ์จะบานปลายไปมากกว่านี้นะฮะ ก็เรียกได้ว่ามีคลิปให้ได้ชมกันด้วยนะฮะมีช่วงหนึ่งนะฮะที่อาร์เน่สล็อตนะครับก็ไม่ใช่คนเจียมเจียมนะครับคือกล้าฟาดปากกับทุกคนได้เหมือนกันนะครับหยอดเงียบอีหลีพ่อแม่พี่น้องเราไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะฮะแอดมินก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ เรามาดูจังหวะนี้ครับดูครับมูริโญ่เดินอย่างกับนักเลงนะฮะโอ้ดูครับ เดินไปใส่อาร์เน่สล็อตครับ ดูครับ นี่ครับ ใครว่าเจียมเจียมครับอาร์เน่สล็อตก็เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ด่วนเปิดเผยห้ารายชื่อที่สตาร์ดังของเฟเยนูร์ดที่มีโอกาสย้ายตามอาร์เน่สล็อตเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ และจากที่ณตอนนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลได้สิ้นสุดการรอคอยกันเสียทีนะฮะเมื่อทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ล่าสุดด้วยข้อความ Here we go สุดคลาสสิกฉะนั้นก็หมายความว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลสามารถปิดดีลอาร์เน่สล็อตเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็ได้สร้างความดีใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกกันเป็นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ทางทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลก็ขอนำเสนอให้กับเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับห้านักเตะชื่อดังของเฟเยนูร์ดที่มีโอกาสย้ายตามทางด้านของอาร์เน่สล็อตเข้ามาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยจะมีใครกันบ้างนั้นเราตามไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ คนแรกนะครับก็จะเป็นซานติโก กิมิเนส โดยซานติโก กิมิเนสนะครับ คือหนึ่งในกองหน้าดาวรุ่งที่ได้รับการกล่าวขวัญว่ามีพรสวรรค์มากที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอลยุโรปคนหนึ่งณเวลานี้และกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกและในยุโรปนะครับพร้อมกับทีมอื่นๆที่สนใจนักเตะดีกรีทีมชาติเม็กซิโกรายนี้ที่ยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ในศึกเอเรดิวิชีลีกของฮอลแลนด์ในฤดูกาลนี้พร้อมกับสถาปนาตัวเองก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในลีกฮอลแลนด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลของพวกเราตอนนี้กำลังมองหาการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่โดยเฉพาะในตำแหน่งผู้เล่นกองหน้าในยุคปัจจุบันนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้น ทำประตูคู่แข่งแทบไม่ได้เลยนะครับในช่วงหลังๆดังนั้นลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่จะปล่อยตัวผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าบางรายออกไปจากทีมและไปคว้าตัวซานติโก กิมิเนสเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็มีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว คนที่สองนะครับก็จะเป็นเควินเทรนส์ทิมเบอร์ ก่อนหน้านี้สโมสรอาร์เซนอลก็กำลังแสดงความสนใจอย่างยิ่งนะฮะที่จะนำตัว ทางด้านของเควินเทรนส์ทิมเบอร์มาร่วมทีม และจะเอามาจับคู่กับโจเรนทิมเบอร์พี่ชายของเขาโดยทางด้านเควินเทรนส์ทิมเบอร์ถูกมองว่าเป็นนักเตะกองกลางยุคใหม่ที่มีความแข็งแกร่งและมีคุณภาพอย่างแท้จริงและเขาก็จะนำคุณภาพที่แท้จริงเข้ามาสู่ลิเวอร์พูลในฐานะกองกลางตัวป้องกันชั้นยอดได้อย่างแน่นอนนะครับโดยทิมเบอร์นั้นนะครับมีการแย่งบอลเฉลี่ย สองจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกมเขามีการจ่ายบอลจังหวะสำคัญได้เฉลี่ย สอง ครั้งต่อเกมและเลี้ยงบอลสำเร็จ หนึ่งจุดสาม ครั้งต่อนัดฉะนั้นก็แสดงเห็นว่าตัวเขานั้น สามารถก้าวขึ้นมาเป็นกองกลางระดับท็อปของลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดี และการได้ผนึกกำลังกับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลอาจจะเป็นกองกลางชุดที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลอีกชุดหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ คนที่สามนะครับเป็นแมตต์วีเฟอร์ แมตต์วีเฟอร์นะครับถือเป็นกองกลางตัวรับที่แท้จริงของเฟเยนูร์ดและเป็นหนึ่งในกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในฟุตบอลยุโรปในเวลานี้นะฮะด้วยอายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีวีเฟอร์ได้กลายเป็นนักเตะคนสำคัญที่เฟเยนูร์ดจะขาดไปไม่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ดูว่าณตอนนี้นะฮะตัวของเขานั้นก็พร้อมแล้วแหละครับที่จะออกจากศึกเอเรเดวิชีลีกของฮอลแลนด์เพื่อมาค้าแข่งกับพรีเมียร์ลีก ตาม สล็อตเข้ามานะครับสู่ลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า โดยฤดูกาลนี้นะครับแมตต์วีเฟอร์ยิงไปแล้วห้าลูกกับอีกสามแอสซิสต์มีสถิติการจ่ายบอลสำคัญ หนึ่งจุดสาม ครั้งต่อเกมและเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งรวม สองจุดห้า ครั้ง รวมถึงการทำฟาวล์คู่แข่ง สองจุดห้า ครั้งต่อหนึ่งนัดนะฮะรวมไปถึงการทำฟาวล์ใส่คู่แข่งนะครับ สองจุดห้า ครั้งต่อนัด ซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นว่าแมตต์วีเฟอร์เป็นนักเตะที่สมดุลที่สามารถเล่นได้เกมรุกและเกมรับในแดนกลางและเป็นนักเตะที่ทำให้อาร์เน่สล็อตชื่นชอบมากและชอบใช้งานนักเตะรายนี้อย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมานะครับ คนที่สี่นะฮะก็คือคาวินสเต็งก่อนหน้านี้สโมสรลิเวอร์พูลเคยตกเป็นข่าวมีความต้องการที่จะเสริมทัพในผู้เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุกหรือเพลย์เมเกอร์มาอย่างยาวนานแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยแม้แต่ครั้งเดียวและเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็จะได้ใช้งานโคดี้กัปโปและโดมินิกโซบอสไลลงเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกในช่วงที่ผ่านมา แต่สำหรับณตอนนี้ดูว่าลิเวอร์พูลนะฮะอาจจะค้นพบนักเตะในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์ที่พวกเขาต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือคาวินสเต็งซึ่งเป็นนักเตะที่ถูกยกย่องว่ามีพรสวรรค์สูงในการสร้างสรรค์เกมรุกเป็นอย่างมากอีกทั้งนักเตะรายนี้ยังสามารถขยับไปเล่นในตำแหน่งปีกขวาได้อีกด้วยนะฮะฉะนั้นก็ทำให้ลิเวอร์พูลมีมิติในการเล่นเกมรุกที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนคนสุดท้ายคนที่ห้านะครับยาสคูบามินสเต สมมุติว่าถ้าหากหลังจบฤดูกาลนี้โมซาลาห์ต้องย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปจริงๆตามที่ตกเป็นข่าวลือในช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็ลิเวอร์พูลอาจจำเป็นจะต้องเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งปีกขวาขนาดแท้เข้าสู่ทีมโดยด่วนนะครับและทางด้านของยานสคูบามินสเต ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่คุ้มค่าที่ลิเวอร์พูลจะลงทุนด้วยโดยนักเตะรายนี้เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นนะครับแต่ก็เป็นหนึ่งในดาวเด่นของเฟเยนูร์ดในฤดูกาลนี้โดยฤดูกาลนี้เจ้าตัวยิงไปแล้วเก้าลูกกับอีกห้าแอสซิสต์หลังจากที่ลงเล่นในลีกฮอลแลนด์เป็นแค่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ โดยทางด้านของวินทานะครับถูกยกย่องว่ามี skill การเลี้ยงบอลที่น่าตื่นเต้นและเปลี่ยนเกมรับเป็นเกมรุกได้อย่างรวดเร็วและน่าเหลือเชื่อดังนั้นนักเตะชาวแกมเบียรายนี้สามารถเป็นตัวแทนของโมซาลาห์ในอนาคตอันใกล้นี้ได้แบบสบายๆนะครับและพรีเมียร์ลีกนั้นน่าจะเป็นความท้าทายใหม่ของเขาและสามารถแจ้งเกิดเป็นสตาร์ดังระดับท็อปในลีกได้อย่างแน่นอนนะฮะ และนี่คือ ห้า รายชื่อนักเตะที่ เป็นลูกน้องเป็นลูกหม้อเป็นลูกปั้นของอาร์เน่สล็อตที่เฟเยนูร์ดนะครับ ที่หลายฝ่ายมองว่ามีความเป็นไปได้ที่จะถูกทางด้านของอาร์เน่สล็อตเนี่ยพาตัวเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในฐานะลูกทีมคนใหม่ของเขาที่ลิเวอร์พูลดังนั้นเราก็ต้องมารอติดตามชมกันต่อไปนะครับว่าเมื่ออาร์เน่สล็อตเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่แล้วนั้นจะมีนักเตะจากเฟเยนูร์ดคนไหนบ้างนะครับย้ายตามเจ้านายของเขามาทำงานที่ลิเวอร์พูลนะฮะ โดยที่เขากล่าวชื่อมาในห้าคนแอดมินก็ไม่ค่อยคุ้นเลยนะฮะชื่อใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะครับ เราปิดท้ายกันที่ line up คาดการณ์ของลิเวอร์พูลนะครับที่จะ ใช้พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ โดยอ้างอิงจาก This is Anfield นะครับ ลิเวอร์พูลของเรามีโปรแกรมนะครับลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดยจะ ออกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกานะครับทฤษฎียังมีลุ้นแชมป์นะครับท่านผู้ชมก็ถึงแม้ว่าจะยากเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขานะครับแต่ว่าคำว่าฟุตบอลก็มีอะไร สามารถเกิดขึ้นได้นะครับในโลกของฟุตบอลเรามาดูแค่การ line up ของลิเวอร์พูลสอง line up นะฮะที่ This is Anfield นะครับได้คาดการเอาไว้หนึ่งนี้ โดย line up แรกนะครับ ของลิเวอร์พูลที่เจอกับทางด้านเวสต์แฮมนะครับภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์กองหลังสี่คนนะครับซ้ายสุดเป็นแอนดรูโรเบอร์สันเซนเตอร์ใช้เวอร์กิลฟานไดจับคู่กับเจอเรลคอนซ่าส่วนฟูลแบ็กขวาเป็นโจโกเมส ขยับมาที่ตรงกลางนะครับเป็นไรอันสกาเฟนแบกยืนทางออกไปทางด้านซ้ายตรงกลางเป็นวัตโตรุเอนโดและทางด้านขวาเป็นอเล็กซิสแม็กอลิเซอร์ส่วนแนวรุกสามคนนะครับใช้โกดิกาโปยืนทางด้านซ้ายตรงกลางเป็นดาวินนูนเยสส่วนขวาสุดเป็นลุยดิอาร์ตนะครับนี่คือคาดการณ์นะครับ line up แรกนะครับอาจจะใช้ชุดนี้ลงเล่น เรามาดู line up ที่สองกันหน่อยนะครับ ก็เป็นหนังสือของ This is Anfield ได้นำเสนอเช่นเคยจะมาภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นอาริซงเบเกอร์กองหลังนะครับจะเป็นแอนดรูโรเบอร์สันทางด้านซ้ายเซนเตอร์เป็นเวอร์กิลฟานไดจับคู่กับจอเรลคอนซ่าขวาสุดเป็นเทนอเล็กซานเดอร์โนกองกลางสามคนนะครับไรอันสกาเฟนแบกยืนทางออกไปทางด้านซ้ายตรงกลางเป็นวัตุรุเอนโด แล้วก็อีกคนหนึ่งยืนทางออกไปทางด้านขวาก็เป็นฮาวิเลียด ดาวรุ่งสามคนนะครับเป็นลุยดีอาร์ตทางด้านซ้ายตรงกลางเป็นโคดิกโปและขวาสุดเป็นโมเมดซาลานะครับ นี่คือ line up ที่คาดการณ์นะครับของ This is Anfield นะครับอย่าลืมนะฮะ สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาในค่ำคืนนี้นะครับส่วนแอดมินก็ คงจะต้องทำการปล่อยปลาเช่นเคยนะครับถึงแม้ว่าอาจจะลุ้นแชมป์ยากนะครับเราสู้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็เกาะติดสถานการณ์ลิเวอร์พูลไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ